สวัสดีค่ะ มาพบกับ The Best Friend Tarot ห้าสิบหก นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมแล้วก็ติดตามไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือว่าทาง Facebook นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นผู้อุปการะคุณ แล้วก็เป็นลูกดวงที่น่ารักของเพจนี้แล้วก็ช่องนี้นะคะ โอเค วันนี้เรามาในหัวข้อ เขาคิดถึงคุณหรือเปล่านะคะ ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงนะคะ เพราะว่า The Chariot คิดถึงค่ะ อยากติดต่อสื่อสารมากๆ แล้วก็อยากจะมา โอ้ย อยากจะมาแสดงออกทางความรักแบบ อือหือ ไม่ไหวแล้วอะอยากรีบมาหามากๆอะค่ะ คิดถึงแบบประมาณนั้นเลยนะคะ แบบล้นเหลือล้นหลามเหลือเกิน คิดว่าทำนะคะเนี่ยในอนาคต เพราะว่าไพ่ไม้มันขึ้นก็คือมี passion แล้ว ก็คือทำนะคะ ไม่ใช่เป็นไพ่ดาบ เพราะว่าไม่ไม่ได้คิดอย่างเดียวละ คือคิดถึงแล้วก็อยากจะทำด้วย แล้วคิดว่าในอนาคตก็จะลงมือทำเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดอะไรไว้ในใจนะคะ น่าจะเยอะเลยนะ อยากแสดงออกทางความรัก อยากมาหา อาจจะอยากไปเที่ยวด้วยก็ได้นะคะ อาจจะอยากเดินทางไกลไปกับคุณที่ไหนสักแห่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไพ่ The Chariot มันขึ้นนะคะ โอเค ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนแล้วกันนะคะ ก็ขอให้คนของคุณคิดแบบนี้ แล้วก็มาแสดงออกความทางความรัก แล้วก็มาชัดเจนกับคุณ ไปเที่ยวกับคุณได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอาจจะได้มีเวลาส่วนตัวด้วยอยู่ด้วยกันสองคนตามลำพังบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากจะอวยพรทุกทุกคนนะคะ คือมีความสุขนะคะ แล้วก็แฮปปี้กับความรักมากๆนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ